แอ๊ด คาราบาวโพสต์ข้อความขอโทษผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีผ่านเพจคาราบาว Official กรณีใช้วาจาลบหลู่ผู้ว่าบนเวทีคอนเสิร์ตที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีระบุหลังฟังคำอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิดทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบขาดสติและยินดีรับความผิดในเรื่องคดีความ เกิดเหตุถังแก๊สระเบิดภายในร้านพิซซ่าถนนรามคำแหง 2 เขตประเวศกรุงเทพทำให้กระจกร้านแตกกระจายพนักงานของร้านได้รับบาดเจ็บ 8 คนด้านผู้กำกับการสน.อุดมสุขลงพื้นที่สอบสวนระบุว่าเหตุระเบิดเกิดขณะที่ผู้จัดการและพนักงานร้านกำลังเปลี่ยนถังแก๊สด้วยตัวเองเคราะห์ดีไม่มีลูกค้าบาดเจ็บ โครงสร้าง เมาน์เทนบี ผับที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีถูกรื้อถอนออกจากพื้นที่แล้วหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 24 คนบาดเจ็บ 33 คนขณะที่การฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายของครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลจังหวัดพัทยา